นี่ก็เป็นอีกเครือหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ แก่คือกันเนาะค่ะเนาะก็กำลังจะได้ตัดคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่า มันตึงมากกว่านี้มันสิแตกค่ะคือ สวัสดีค่ะวันนี้ผมสองผู้เสริมดี Channel จ้า ค่ะ วันนี้ก็ตอนแรงๆค่ะเนาะหลังจากรดสวนแล้วเนาะค่ะเนาะกลับมาหาเลาะ ต้นกล้วยของเฮาก็ค่ะเนาะค่ะ ว่ามี เครือใดพอสิได้ตัดแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะคือต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้บ่ได้เปิดสปริงเกอร์เนาะค่ะเนาะกะ มื้อนี้รดสวนผักเนาะจ้ะ ค่ะเขาเปลี่ยนเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ รดพร้อมกันบ่ได้เนาะค่ะ คนละวันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสวนกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะโซนข้างหลังเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนแรงๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ถึกน้ำถึงยังแน่เพิ่นกะ สดชื่นนั้นเนาะค่ะเนาะต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ดินยังพันแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งกล้วยเครือนี้เนาะค่ะเนาะกะกำลังกะสิแก่เนาะค่ะเนาะค่ะ กะสิได้ตัดเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกเครือหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ แก่คือกันเนาะค่ะเนาะกะกำลังสิได้ตัดคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่ามันตึงมากกว่านี้มันสิแตกค่ะคือเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ กะ คันแก่มากเพิ่นก็สิแตกเนาะค่ะ มาเลาะ เบิ่งกล้วยข้างหลังเนาะค่ะเนาะข้างหลังกะ บ่ค่อยได้มาเนาะค่ะเนาะอ่าส่วนมากก็สิรอแต่โซนหน้าเนาะค่ะเนาะนี่โซนข้างหลังเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะลมแห้งคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยของเฮา ลมแห้งเบิดมือเนาะค่ะเนาะค่ะหยุดลมไปมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะกะกลับมา ลมอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ ลมกะ นี่ค่ะ แห้งจนว่าบางมองหน่อยเฮาก็ได้ลนเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็สิแวะไปเบิ่งกล้วยโซนหน้าอีกเนาะค่ะเนาะว่า มีเครือใดอีกแน่เนาะค่ะเนาะพอได้ตัดเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ สองเครือเมื่อกี้ก็ตัดได้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ก็อีกมือสองมือสิพา คุณยายค่ะมาตัดกล้วยเนาะค่ะเนาะ ไปส่งต่อลูกค้าเนาะค่ะเนาะลูกค้าก็ถามหาอยู่เนาะค่ะเนาะก็ยังบ่ทันได้วางตัดเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็หนาวคือเก่าเนาะค่ะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ตอน เช้านี้หนาวแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ กลางวันก็ร้อนคือเก่าเนาะค่ะ กลางคืนก็หนาวกลางวันก็ร้อนเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ำมาก็เสียงนกเสียงกาก็ฮ้องเนาะค่ะเนาะกับ ห้างเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะมาสิพาไปเบิ่งกล้วยโซนหน้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะไปกันเลยจ้า ค่ะ กล้วยโซนหน้าของเฮาค่ะเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มค่ำแล้วค่ะ แสงก็สิ มืดแน่เป็นบางเทื่อเนาะค่ะเนาะก็เริ่มตะเวนตกดินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ ก็ยากเนาะค่ะเนาะก็หดหัวหดสวนแล้วก็ปลูกผักแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เลยค่ำเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยหักมุกเนาะค่ะเนาะกล้วยหักมุกค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้คุณยายคุณยายต่อย อ่าสอย บักนาวนะคะเนาะนี่ค่ะ ลืมเนาะค่ะหน่วยเบลอเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะหารอดงกล้วยตอนแรงๆนี่ละจ้านี่ค่ะ บรรยากาศตอนแรงกะ ค่ะเย็นสบายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะก็ เติบโตดีอยู่นะจ๊ะเนาะค่ะช่วงนี้กะ ดินยังไม่ทันแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่หนอกล้วยเนาะค่ะเนาะ เล็กๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะกะงอกงามดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หนอกล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะหรือว่ากล้วยนากเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ หันมาทางนี้ก็คือ นี่กะ หนอกันก็สมบูรณ์ดีอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กล้วยนากเนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกอ้วนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราก็ได้รดน้ำรดหยังเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะกล้วยนากของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลมแห้งเนาะค่ะเนาะก็ทำเหตุให้ใบเพิ่น ค่ะแห้งเหลืองเนาะค่ะเนาะแล้วก็ นี่ค่ะ ใบเพิ่น ขาดลุงลิงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลมแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะลมแห้งว่าเป็น โอ้โหก็สิเป็นเดือนละมั้งเนาะจ้ะเนาะลม นี่ก็กล้วยทับทิมอีกเครือหนึ่งของเฮากำลังออกใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เครือเป็นอีกเครือหนึ่งเนาะค่ะที่ อ่า แก่แล้วเนาะค่ะเนาะ แสงมาให้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แก่แล้วค่ะก็จะได้ตัดเป็นอีกเครือหนึ่งเข้าสิต้องตัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นราคาต้นกล้วยก็เหลืองเพิ่นถือลมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เลาะมาเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะเป็นอ่ากล้วยทับทิมอีกเครือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทับทิมสีเขียวนะคะเนาะค่ะนี่ค่ะ แก่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตัดได้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิมาตัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะลูกเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทับทิมสีเขียวนะคะเนาะนี่ค่ะ หนอใหญ่ๆอวบๆเนาะค่ะเนาะค่ะหนอกล้วยทับทิมของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนั้นทับทิมสีม่วงเนาะค่ะเนาะค่ะ ช่วงนี้ดินเพิ่นบ่ทันแห้งเนาะค่ะเนาะกะลูกไม่ได้สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะลูกกล้วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาค่อยส้นนาของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะไปทางโน้นก็เป็นทับทิมคือกันเนาะค่ะเนาะกล้วยนากเฮาเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้แม่เพิ่นก็ถูกตัดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเหลือแต่ลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลูกอวบๆสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คืออันนี้ก็ ออกใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ ผสมบูรณ์มากกว่าใดค่ะแต่ค่ะก็ถือว่า ค่ะยังสวยอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะประมาณนี้นะจ๊ะ แสงกับท่านให้บ่ค่อยให้ปานใดเนาะค่ะเนาะกะค่ำแล้วเนาะจ๊ะเนาะกะสิได้เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไปทางโน้นกะ เป็นกล้วย อันนี้คือกล้วยไข่ปัตตะบองของเรานะคะเนาะมีอยู่สอง เครือที่เป็นออกลูกนะคะเนาะค่ะ มะละกอต้นนี้ของเรากะ ปลูกซับกันระหว่างต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะค่ะ มันก็งอกงามดีลูกดกเนาะค่ะเนาะมะละกอเนาะค่ะ นี่กรอบกรอบค่ะตำส้มตำนี่ กรอบดีเนาะค่ะเนาะค่ะ บักฮุ้งรวมบักมะละกอของเราเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ มืดแล้วเนาะค่ะค่ะ ค่ะก็เฮาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะจ๊ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ